สำหรับวันนี้นะครับ กินหัวปลาไอปลาดุกกับ หัวดีกว่าชอบหัว นี่เรากินข้าวเย็นนะครับลดน้ำหนัก แต่ว่าเราจะกินสามกะละมัง <laughs> หยอกหยอกหยอก
กินเสร็จแล้วไปออกกำลังกายไหม
ออกกำลังกาย
burn
อันนี้หัวอะไร
หัวปลาสวาย
หัวปลาสวาย อันนี้ปลาดุก นี่ผัก พริกผงไข่ต้ม นี่กับข้าวเยอะเลย วันนี้เอาเรากินให้ดูครับ อร่อยมาก ซดน้ำให้ดู โอเค อร่อย นี่ปลาดุกทอดเพิ่งทอดเมื่อกี้สามตัว กินให้ดูครับเนี่ยพริกผงแบบนี้ ราดเข้าไปแบบนี้ช่ำๆแล้วก็ใส่เข้าไป
ช่ำ
ทางตรงไม่ต้องอ้อม
ๆ
โอเคเริ่มเอาแล้วครับ